Tick tock, tick tock on the clock.
โอ้ยไม่อยากตื่นเช้าเลย แต่ก็ต้องตื่นเพราะว่าเรามีงานที่ต้องทำ อาบน้ำเสร็จแล้วต่อไปรับประทานอาหารเช้า อืม ขนมปังอร่อยมากๆ ว่าแต่จะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะ เพราะว่าทำกินเอง จีบได้นะครับ ผมทำอาหารเป็น อยู่กับผมจะไม่อดตาย จะมีแต่เข้าโรงพยาบาล เพราะว่าอาหารเป็นพิษ นี่คำคมบาดใจขนมปังบาดมืออ๋อไม่ใช่ ไปทำงานดีกว่าปัญญาอ่อนพอแล้ว เฮ้ยทำความสะอาดเสร็จแล้วโรงหนังแค่นี้เอง เหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงครึ่งแล้วอ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีคนมามั้ง ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง ได้เวลารับชมภาพยนตร์เรื่องขี้แตกแล้วครับ ขอให้มีความสนุกกับการชมภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณครับ คนเข้าไปในโรงหนังก็คงครบแล้วมั้ง ทำความสะอาดต่อแล้วกัน หนังจบแล้วต้องเข้าไปทำความสะอาดในโรงอีก ขณะนี้เวลาบ่ายสองครึ่ง ได้เวลารับชมภาพยนตร์เรื่องพระเจ้ากล้วยดำ ขณะนี้ได้เวลาชมภาพยนตร์แล้วครับ ขอให้มีความสุขกับการชมภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณครับ ทำงานเสร็จแล้วหมดกะของเราแล้วด้วยกลับบ้านได้เลย อืม อร่อย นอนดีกว่าเราเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยต้องทำงานแต่เช้าอีก โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปอาชีพพนักงานโรงหนังนะก็จบไปเพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ ถ้าหากใครชอบคลิปของเต้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากดูคลิปใหม่ๆของเต้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ